สวัสดีค่ะ SCR ราชาแร็คหลังคาจังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้พามาชมแร็คหลังคา Isuzu มิว เซเว่น นะคะ คันนี้นะคะติดตั้งตัวแร็คหลังคาทรง อาร์ อาร์ ศูนย์ สี่ สีดำนะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่ง เมตร ความยาวของตัวถาดอยู่ที่ หนึ่งเมตรห้าสิบ ซีเอ็ม นะคะ จากภาพเห็นไหมคะว่าเป็นขนาดที่ติดกับเจ้า มิว เซเว่น แล้วออกมาสวยสดงดงามมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ รถสีดำติดสีดำติดออกมาแล้วเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถของคุณลูกค้าอย่างยิ่งเลยนะคะ งดงามมากๆค่ะ หนาแข็งแรงนะคะ รับประกันได้เลยว่าหนาแข็งแรงตรงรุ่นไม่ต้องเจาะตัวรถนะคะ สวยงามมากๆนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากค่ะ และคานขวางที่เราให้คุณลูกค้านะคะ ก็เป็นคานขวางทรง อาร์ บี ศูนย์ สาม สีดำนะคะ ขึ้นชื่อเรื่องการลู่ลมนะคะ หนาแข็งแรงมาก มีฉายาว่าคานขวางทรงปีกเครื่องบินนะคะ ทางเรานะคะทำยางทั้งด้านใต้คานขวางและด้านบนคานขวางให้คุณลูกค้าเรียบร้อยเลย สวยสดงดงามตามภาพที่คุณลูกค้าเห็นเลยนะคะ หนาแข็งแรงมากๆนะคะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะคะ คุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถสั่งไปติดตั้งเองได้นะคะ เรามีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าทั่วประเทศนะคะ หรือจะสอบถามกับทางตัวแทนจำหน่าย SCR ทั่วประเทศได้นะคะ ระบุกับทางตัวแทนว่าขอเป็นสินค้า SCR แท้ครบชุดนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้สวยๆแบบนี้ไปครอบครองเลยนะคะ เห็นไหมคะ งดงามมากๆนะคะ ติดออกมาแล้วเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถของคุณลูกค้าอย่างยิ่งเลยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรเรามาอัปเดตให้ชมกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ